มีโอกาสไปอยู่ต่างประเทศนะครับไปแบบไปตั้งรกรากนะครับคนเหล่านี้มีเส้นไหนเราตามมาดูกันเลยนะครับสำหรับคนที่มีโอกาสนะครับที่จะเดินทางไปอยู่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือ การแต่งงานก็แล้วแต่นะครับแล้วเขามีโอกาสที่จะไม่กลับมานะครับมีโอกาสที่จะไปอยู่เลยไปตั้งรกรากอยู่เนี่ยเขาจะมีเส้นแยกจากเส้นชีวิตเห็นไหมครับเส้นชีวิตเขาจะมีเส้นแยกนะครับแล้วก็ไปเนินจันทร์นะครับไปเนินจันทร์เลยนะครับเนี่ยเขาจะมีเส้นแยกวิ่งลงไปเนินจันทร์นะฮะคนเหล่านี้มีโอกาสที่จะไปอยู่ต่างประเทศนะครับเพราะว่าเนินจันทร์เนี่ยเป็นเนินของการอุปถัมภ์ไม่ว่าจะเป็นเพศตรงข้ามสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือผู้หลักผู้ใหญ่ก็แล้วแต่นะครับและเกี่ยวข้องกับการเดินทางและการต่างประเทศนะครับถ้าเส้นใครนะครับออกจากเส้นชีวิตนะครับหมายถึงชีวิตของเขาจะต้องเดินทางนะครับเดินทางไปต่างประเทศนะฮะ แล้วจะดูว่าเขากลับหรือไม่กลับให้ดูที่เส้นชีวิตนะครับถ้าเส้นชีวิตไม่โอบล้อมเนินสุขอย่างเงี้ยไม่โอบล้อมเนินสุขนะครับ อาจจะมีมาแค่นี้แล้วไม่โอบล้อมเนินสุขไม่มีความผูกพันกับครอบครัวเนี่ยโอกาสที่จะไปอยู่เลยเนี่ยมีโอกาสสูงนะครับแต่ถ้าคนที่ไปอยู่แล้วอาจจะกลับนะครับปลายเส้นชีวิตเขาอาจจะโอบล้อมเนินสุขแยกมาโอบล้อมเนินสุขนะครับอันนี้มีโอกาสที่จะกลับมานะครับ